อยู่ปกติเหมือนเดิมมันเนี่ย เนาะ เนาะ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 กินนมไหมเหรอ นมแห้งกินเออ กินนมแห้งไหมอ่ะ นะเล่นพระเดี๋ยวเล่นพระเดี๋ยวเอาใช่ใช่อยากกัดตาเดี๋ยวขาด ย่ำแล้วดู ย่ำแล้วดู รามขวัดเดี๋ยวนี้
มันขี้เล่นนี่น้องพวง
เดี๋ยวนี้ น้องแซลมอน ชื่อน่ากินเนาะ เอาไปย่าง จิ้มน้ำจิ้ม อร่อยปะ ฮะอร่อยปะแซลมอน ดูหางเนี่ยหางเป็นพวงลูกผสมเปอร์เซียนะคะ หางเหมือนกระรอกเลยเนี่ย
คนไม่ใครหลวงเขาเลยมันกินอาหาร ถ้าว่าให้กินข้าวอยู่ในคนหลวง
หน้าฝัดหน้าฝัดนี่ใช่ไหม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  เนี่ยไว้ขี้แตกดิ